มาเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้ป้าผู้เป็นตาแซ่บขนาดผู้ใส่แมงจิโร่
ไอ้บนก็แกกินเดี๋ยวใส่เลยบอกขวา
สีมืออัน
ตั้งใช้รถลูก
เอื้อย
ถอดได้แล้วน้อยคิดได้แล้ว
แกงสู่กินเด้อจ้า
ก็ปิดทางไม่กี่แล้ว
อะกิ้วกิ้วกิ้ว อะกิ้วกิ้วกิ้วอยู่นี่ก่อนลูกอะอยู่นี่ก่อนอะบักละอยู่นี่ก่อนเด้อ
อ่ะมาเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บๆฝีมือป้าเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าเห็นกินเนาะ
เฮ็ดให้กินพี่น้องใส่จีหล่อใส่ครบสุดพี่น้องมา
สบายด
สบายดีพี่น้องมา
ี
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเลยจ้า
แกงหน่อไม้ ฝีมือป้าเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อบัดนี้
ป้ามนแกงให้กินได้มื้อนี้ได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง แซ่บแล้ว
สุดยอดเลยแหละแกงหน่อไม้
เอ๊ะไปชิมเลยชิมชิมก่อน
ทั้งซื้อมาให้กิน
แกงให้พร้อม
ทั้งแกงให้กินพร้อม ทีแรกโอ้ว่าอยากแกงดูครับนี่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 เนี่ยคนน้อยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย เอื้อเห็นให้กิน ก็อยากกินฝีมือคนง่ายอะคนไปกินแต่เหิงละ
ไม่ไร ฝีมือตกอยู่บ่ในถามมาดิ
แซ่บคือเก่า
ผักก็มีแต่แนวแซ่บๆ
ผักเกษตร
กินลองเบิ่งดูก่อน ข้อยก็หากันจะได้กินข้าวแล้ว กินทุเรียนตั้งแต่เที่ยง
ลุงเพชรเพิ่นพอบ่อยากเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเราอิ่มทุเรียน
เราบ่ค่อยกินเนาะ
เราว่ากินเขาฮะ
โอเค
เพิ่นกับกาหน้ากินกับเขา เช้าเที่ยงแลง ตามเวลาเป๊ะ
ถึงสั้นแล้วคนปกติเขากินตามเวลาค่ะ คือข่อยบ่กินข้าวเช้า
บ้านเฮาเซิ้นผักน้ำเลย
เรื่อง ตื่นสวยเนี่ยบ่เกิน8 โมงดอก
ก็จะบริเกกับเขาอยู่เนาะ
บ่เฮ็ดอ่ะ
กินอย่าคือแมงแคงเนาะ
แซ่บได้ ออกเปรี้ยวๆเนาะ แซ่บแบบนี้
แซ่บสิเนย
ลินลี่
น้องลิลลี่ลืมตลอด
หวานเด้
โอ้ยเอาข่อยอาบน้ำไปแล้วข่อยได้ มาแต่เขาผู้มโนลมจังว่าซ้ำอาบเหือพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก
มันอยู่เทิงผ่าพอมันเย็น
อาบน้ำให้ลูก อาบน้ำเจ้าของ ฮ้อน
อร่อยมากเขายังไม่ได้ยุดเพียง ไปกับเขา
ไม่แต่สาวมนต์แหล้วเพิ่น ต้มน้ำหมกน้ำไม้แกงน้ำไม้ให้กินเพิ่นแล้วบ่ทันอาบ
กินแล้วแล้วเดี๋ยวสิไปอาบ
หอนเนาะ เข่าด้วยยื้อเอา
เดี๋ยวก็นมเขาแล้วนะ
เขานั่ง แซ่บแห้งน้ำไม่ไหลน้ำ กินหลายๆคนแบบนี้อยากกิน
พอเขาอยากไปหาเขาเห็นจะไปหาดูดู
เด้อ ป่า
มืออื่นพาผันไม่ธุระไปอีก เอามือฮื้อบอกหลัง
ได้ คือมันนำเด้อ
มือฮื้อผัดข่อยเมื่อ
เอาเมื่อยามมาแรงก็จังเมื่อ เพียงแต่เช้า
แต่ตอนเช้าเนาะ บ่ เขาตั้งอยากไปหามาต้มกินเห็ดแจ่วกะปิกินเนาะ กินข้าวแรงแล้วก็ยังเมื่อกันแล้ว
พอด้านเขาปิดช่องทุ่มพุ่น ออกยามแรงจังบ่ฮ้อน
น้องทิ้งแหละ สิให้อยู่น้ำแซลมอนก่อน
คิดดีๆเด้อ คิดดีๆ คอยให้คิดดีๆอีกคืนหนึ่งมื้ออื่นเช้าให้คำตอบ
มันว่า บ่แน่ใจกับเมื่อความเช้า
แม่น
เอาไปไหว้ลูก
เพราะว่าเจ้าหน่อยว่าเอาร้านมาอยู่นั่นเผื่อเอามาเป็นคนใส่อีกบ่อยากมีปัญหาไม่หยังดอก น้ำทางเสียงนกเสียงกา มันอยู่เฮือนเพิ่นก็ธรรมดาแหละเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ซอยมันก็เป็นเรื่องปกติ
ใส่ลูกใส่หลานธรรมดา
คือเฮาไปอยู่เฮือนคนอื่นเฮาก็ยังเฮ็ดเนาะ
เนี่ยมันได้ ทำก็ใส่ลูกใส่หลานเนาะยังใส่ไม่ได้
ให้คิดดีๆ
มันเป็นยังรอแล้วแต่เพิ่นย่านเอาเพิ่นกินฮอดยาย
ข่อยนะบ่แม่นหยังดอกเอาหลานอยู่นำคนคนก็ว่าให้ข่อย ข่อยน่ะบ่ดีไปเบิดทุกอย่าง ทั้งๆที่บ่ฮู้หยังเลยหั้นนะ ความดีของข่อยมันก็หลายอยู่เด้อสิบอกให้ เรื่องเฮ็ดน้ำน่องน้ำนุ่งน้ำลูกน้ำหลานน่ะเต็มที่อยู่แล้วขนาดคนอื่นข่อยยังเฮ็ดน้ำอันนี้แห้งคักแล้วจะสายเลือด
ยืนละ
ถ้ามีมูลมีมั่งหลายๆแห่งที่แบ่งคนละพูดคนละพูดตัว เออแล้วข่อย ใจข่อยเป็นจังซั่นได้
ยืนละ
ปากมีว่าบ่ม่วนแน่นอนยอมรับ
แต่ใจกว้าง
คนเฮาแต่ละคนมันบ่คือกัน ยืนอยู่ห่างยามไปเล่นกันหน่อยมันกัดได้ดีจ้ะ
พอดีเลยตั้ง พอดีตั้ง
ว่าไปบ่ซื้อเสื้อยืดน่ะ
ยาละ
บ่ซื้อแล้วบ่
ยันเราอยากพักผ่อนเนาะ
วัดแม่นยังดอก ลูกข่อยก็เป็นหวัดข่อยก็เป็นหวัดมาหน้าน้อยไปโรงเรียนนะ ขี้มูกย่อยอยู่
ลูก
ครูบ่ให้ไปนะขี้มีขี้มูกแล้วบ่ให้ไปเลยแล้วบอก
ข้าวเบิดเนาะ อ้าวสดแกงมาใหม่ซื่อๆจ้ะ
มาเขาน้อยเห็นบ่ คุณเจ้ากินข้าวอยู่เบิดมื้อเจ้าต้องมาหลายๆ กินหนึ่งก็มาหลายอยู่เด้อค่ะยังจังหนึ่ง แกงน้ำใหม่นะพี่น้อง ข้อยคิดไว้แล้วคุณเจ้าต้องหิวข้าว ตอนเจ้ากินทุเรียนขอทานเจ้าคุณเจ้าบ่อยาก
อิ่มได้ตอนนี้
เดี๋ยวไปอ่านน้ำมา
ยังให้ลูกเขา
น้ำในตู้เย็นนะลูกเอามา
สดใจใหม่เลย
น้ำเย็นมาแล้วคิงเอ้ย เจ้าบ่มีทิชชู่อ่ะ
มีในใต้สิ่งอะชูๆมันหังม้วนน้อยได้ ขอใช้บ่เป็น ม้วนใหญ่ขอเบิด แซ่บเนาะ กินหลายคนมันก็แซ่บเนาะน่ะเนาะ
แม่น
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆแบบนี้
ส่งบ่ายๆ ไปก็เมื่อยเลยพี่น้อง เมื่อยผู้ขับรถก็เมื่อย
เราบ่เมื่อยเราไอ้เพชรขับรถนะเราห่าว เราอยู่แถวนี้ค่ะ
คิดได้ก็หมดแล้ว
เออจังเห็นบ่ปลาลุง
ยืนแล้ว
ปลาลุงทุกคนเห็นบ่ ร้านเมฆเจ้ายืนเด้อ ยืนโซ่เลยกี่นี่ ยืนโซ่น้อยหนึ่งบ่โซ่หลาย
ขอบใจจริง
บ่ว่าแต่พ่อแต่แม่ได้กินข้าวหลาย นี่นี่นี่น้อยๆเนี่ยก็กินอยู่ เบิดเลยฮะ เด็ก กินคือกันน้อยๆนี่ก็ มื้ออื่นมาท้องสวยลูก แต่ว่าเดินทางบ่ค่อยกินเลยเนาะ
โอ้กินคือเก่าหั่นละ
ต้องกินตอนเช้าต้องกิน
หนึ่งเต็มกงกินข้าวก่อนจังไป
หนึ่งเต็มกระติก
เพราะว่าตอนเช้าถ้าคอยต้องกินข้าวก่อน
เพื่อที่ฮอด70-80 โลคน
พาลูกพาหลานกินข้าวก่อน เขาจังบ่หิว
เรากินของซื้อกุ้งก็เป็นโลถือไว้ให้สุดเจ้าอ่ะ
ซื้อฉันซื้อแต่ได้แพงเนาะ
หืต้มกุ้งแล้วตำมะหูเลยแหละ
ถั่วตำมักถั่ว ถือไก่
มักถั่วมันบ่มี
คอยอยากไก่ มัน
ฮะ
ไก่ย่างฮะ
อย่าง
ไปซื้อใช้แถวนี้ไก่ๆมีบอกไก่ย่างวิเชียร
ขันแล้วบ่มีละมันมื้ออื่นพุ่นเลย
เออมื้ออื่นนั่นแหละตอนเช้านะคอยสิไปซื้อครอบครัวคอย
ตอนเช้าบ่มีช่วยก็ ประมาณ10 โมง
เพิ่นซื้อเถอะดอก เบิ่งได้แล้วเบิ่งประมนนะ ประมนเว้าให้แงนเบิ่งนั่นนี่เลยประมนเว้า
ประมาณว่าดังซื่อๆเด้อ
ประมนใจดี เบิดละหายไว้เลย เดี๋ยวตุกอันอัน เสียง เอาลาป้าลุงค่ะ
แกงหน่อไม้ปลาแดกแซ่บแล้วมันแซ่บ
ลุงซะ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุขคนเขามารับชมช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง